ก็จะเป็นชุดสองคูณสองนะครับงานกลางแจ้งร้านอาหารร้านเหล้าสามารถนำเซตนี้ไปต่อใช้งานได้เลยน้ำเสียงของเซตนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันครับ
มักป่านใดน้ออายสิขอแล้วอายสิแต่ง
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Hippo Audio Outlet สาขาเมืองไทยเอาเลทนะครับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมก็มีชุดโปรโมชั่นอีกหนึ่งชุดจัดส่งลูกค้าผมก็จะมารีวิวชุดโปรโมชั่นอ่าให้ดูกันนะครับสำหรับเซตนี้จัดส่งนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับส่วนจะเป็นชุดอะไรนั้นไปชมกันครับก็สำหรับในเซตนี้นะครับก็จะเป็นชุดสองคูณสองนะครับก็คือจะประกอบด้วยเรามาดูอ่าว่ามีอะไรบ้างนั้นนะครับก็จะมีตู้ sub bass นะครับขนาด สิบห้า นิ้ว ตัวนี้ก็จะเป็นตู้หน้าเปิดนะครับจะเป็นตู้ สิบห้า นิ้วของแบรนด์แท้งข้างหน้าก็จะเป็นตะแกรงปั๊มข้างในก็มีฟิลเตอร์เป็นตู้ไม้อัดนะครับตัวนี้จะเป็นไม้อัด particle ก็ระวังนิดนึงนะครับในการใช้งานของเราข้างบนนะครับก็จะมีหลุมนะครับไว้สำหรับใส่เสาแบบนี้ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเพลเหล็กนะครับเป็นแบบใส่ speakon เสียบนะครับตรงนี้อ่าด้านหลังส่วนด้านข้างก็จะมีที่สำหรับยกนะครับเคลื่อนย้ายตรงนี้ อ่าได้ด้วย อ่าไม่ว่าจะเป็นวางในแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้นะครับสำหรับตู้ sub ตัวนี้ส่วนเสียงกลางของเรานะครับเสียงกลางของเราก็จะเป็นตู้ deccon ตู้ deccon ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ขนาด สิบสอง นิ้วตัวนี้จะเป็นตู้สำเร็จนะครับเป็นขนาด สิบสอง นิ้วข้างล่างก็มีหลุมนะครับไว้สำหรับใส่ขาตั้งได้อ่าข้างหลังก็จะประมาณนี้อ่าก็จะมี ซีรีส์รุ่นนะครับโมเดลนะครับอ่าบอกสเปคต่างๆอยู่ตรงนี้เป็นตู้ เอ บี เอส พลาสติกนะครับมีความแข็งแรงทนทานนะครับข้างหน้าก็เป็นตะแกรงปั๊มข้างในมีฟิลเตอร์ตรงนี้ส่วนชุดเครื่องของเรานะครับชุด เครื่องของเราก็จะประกอบด้วยมิกเซอร์นะครับซึ่งเซตนี้นะครับใส่เป็นมิกเซอร์ของ ทาดาแฟนซีแปดอ่าซึ่งทาดาแฟนซีแปดนี่ก็เป็นรุ่นขายดีนะครับก็คือไปใช้งานนะครับเกี่ยวกับงานคาราโอเกะอะไรนี่เอฟเฟกต์ดีนะครับเอฟเฟกต์เสียงนี่ใช้ได้เลยทีเดียวอ่า mix เล็กๆอ่าตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดก็หกช่องไมค์อ่าเป็น combo jack อ่าเล่นบลูทูธ ยู เอส บี ได้อ่ามี อี คิว เจ็ด band ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กติด rack ซึ่งลูกค้าใช้ปลั๊กติด rack ก็เป็นตัว เอ็น พี อี นะครับก็จะเป็นตัว เอ็ม พี อาร์ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ดี อ่าซึ่งตัวนี้ก็จะมีแปดปลั๊กด้านหลังอีกสองปลั๊กก็อยู่ข้างหน้านะครับรวมก็มีสิบปลั๊กส่วน port ตรงนี้นะครับที่บอกว่าห้าโวลต์หนึ่งแอมป์ก็คือสามารถชาร์จกับมือถือเราได้นะครับ B แล้วก็จะมีจอบอกโวลต์นะครับว่าไฟที่เราใช้งานอ่ะกี่โวลต์อ่าก็บอกตรงนี้ด้วยก็มีเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ก็สามสิบแอมป์ตรงนี้ส่วนข้างล่าง ข้างล่างไมค์ลอยนะครับไมค์ลอยก็เราก็ใช้เป็นของโปรพัทจะเป็นตัว ยู เอ็ม สิบแปด ตัวนี้ก็จะมีไมค์ลอยสองตัวก็จะมี volume ปรับเพิ่มลดความดังตรงนี้อ่า Channel A Channel B ไมค์ตัวที่หนึ่งที่สองแล้วก็จะมีหน้าจอเป็นแบบดิจิตอลและก็ความพิเศษของไมค์รุ่นนี้ก็คือสามารถเปลี่ยนความถี่ได้ด้วย อ่านะครับก็คือเปลี่ยนความถี่ที่ตัวด้ามไมค์นะครับมันจะมีปุ่มให้กด อ่าสำหรับการ ปรับเปลี่ยนความถี่อยู่นะครับตรงนี้ส่วน cross ที่ใช้ในเซตนี้ก็จะเป็น cross ของเบต้าที อ่าของ Beta T ก็คือจะเป็น cross สองทาง ซึ่งขอบอกเลยว่า cross รุ่นนี้โทนเสียงอ่ะดีนะครับเสียงหนามากนะครับไม่แพ้แบรนด์อื่นนะครับตรงนี้ก็ใช้เป็น cross ของ Beta T นะครับอ่าก็เป็น cross สองทางนะครับหรือจะกดเล่นเป็นสามทาง mono ได้ตรงนี้ส่วน power amp ของเราอ่าเป็นแบรนด์ของ เอ็น ที เอส นะครับก็จะเป็นตัว ดี สามสองศูนย์สี่ นะครับซึ่งเป็นตัวยอดฮิต ตัวนี้เป็น switching เป็น class D อ่าซึ่งขอบอกเลยว่าน้ำเสียงนี่ขับเซตประมาณนี้เนี่ยแน่นนะครับการใช้งานนี่ค่อนข้างง่ายนะครับ power amp ขนาดเล็กๆขนาด หนึ่ง ยู นะครับน้ำหนักเบานะครับพกพาสะดวกนะครับง่ายต่อการใช้งานของเรา ก็สำหรับ rack นะครับที่เราใช้ตัวนี้จะเป็นของ จี ที เอ อ่าและเป็น rack จี ที เอ อาร์ หก นะครับก็คือเป็น rack ขนาด หก ยู ลึก ยี่สิบสี่ นิ้วให้ไปด้วยอีกหนึ่ง rack แล้วก็มีชุดสายสัญญาณต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสายจากมิกเซอร์ไปหา cross นะครับจาก mix ไปหาไมค์ลอย แล้วก็จาก cross ไปหา power amp แล้วก็แถมไปให้ด้วยในเซตนี้ สายลำโพงเราก็ใช้เป็นสายสาย สิบห้า เมตรนะครับที่แถมให้ลูกค้าทั้งหมดก็ สี่ เส้นสำหรับในเซตนี้ทางร้านจำหน่ายให้ลูกค้าในราคา สามหมื่นสองพัน บาทถ้าหากท่านใดสนใจในคอนเซ็ปต์ประมาณนี้นะครับไปใช้งานกลางแจ้งร้านอาหารร้านเหล้าสามารถนำเซตนี้ไปต่อใช้งานได้เลยนะครับก็คือใช้งานง่ายๆไม่ยุ่งยากคราวนี้ผมก็จะพาพี่ๆทุกท่านไปทดสอบฟังเสียงกันว่าน้ำเสียงของเซตนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันครับ
มักตอนไหนน้อไอายขอเราไอายสิแต่งถ้าแรงแรงนักก็แพงได้แต่หับหอนกันบางอายมือได้แน่สิแม่วอนวอน
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องน้ำเสียงนะครับของชุดสองคูณสองนะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับนี่ก็คือด้ามไมค์นะครับของตัวไมค์เป็นของโปรพัท ยู เอ็ม สิบแปด นะครับก็จะประมาณนี้นะครับตัวด้ามไมค์ตัวนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับเป็นโลหะส่วนสำหรับการปรับเปลี่ยนความถี่ก็อยู่ในตัวไมค์นะครับแต่ผมก็จะมีการรีวิวการใช้งานอีกทีนึงนะครับตรงนี้สำหรับในเซตนี้ฝากไว้ด้วยนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับก็คือชุดนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถทักแชทนะครับเข้ามาสั่งซื้อสินค้าของเราได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ไกลมากนะครับเราก็มีบริการจัดส่งให้ฟรีนะครับถึงหน้าบ้านของท่านแล้วก็มีทีมงานไปจัดเซตระบบให้ด้วยนะครับก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ